เตรียมตัวให้พร้อมกับสาวกนักวิ่งกับกิจกรรมวิ่งกันดุซีซั่นสองค่ะ จากการเปิดเผยของนายปรีดาสุขใจรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กล่าวว่า กิจกรรมวิ่งกันดุซีซั่นสองเป็นกิจกรรมที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดและส่วนราชการต่างๆจัดขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญคือสร้างสุขภาพด้านการออกกำลังกาย ให้ประชาชนเพื่อนำไปสู่การขับเคลื่อนพัฒนาด้านการออกกำลังกายและกีฬา ส่งเสริมและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของแต่ละอำเภอ และพัฒนาส่งเสริมอัตลักษณ์เส้นทางท่องเที่ยวเชื่อมโยงทุกอำเภอตลอดถึงจังหวัดใกล้เคียง และเป็นการสร้างกิจกรรมด้านกีฬาและการท่องเที่ยวในงานท่องเที่ยวประจวบคีรีขันธ์มหัศจรรย์เมืองสามอ่าว และงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยกำหนดจัดขึ้นในระดับอำเภอจำนวน แปด ครั้ง และจังหวัด หนึ่ง ครั้ง ซึ่งครั้งที่ผ่านมาได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากทุกภาคส่วน โดยวิ่งกันดุซีซั่นสองนี้กำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดขึ้นทุกวันพุธของสัปดาห์ โดยมีระยะทางการวิ่ง ห้า กิโลเมตร ประเดิมสนามแรกที่อำเภอปราณบุรีวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สนามสอง อำเภอทับสแกวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สนามสาม อำเภอหัวหินวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สนามสี่ อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สนามห้า อำเภอสามร้อยยอดวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สนามหก อำเภอบางสะพานวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สนามเจ็ด อำเภอกุยบุรีวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สนามแปด อำเภอบางสะพานน้อยวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และสนามระดับจังหวัดอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนเรื่องสถานที่สำหรับการจัดจำหน่ายเสื้อรันกันดุสอง ได้เปิดให้จองแล้วประเภทคอกลมราคาตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ประเภทคอปกตัวละ สองร้อยสี่สิบเก้า บาท สามารถขอใบสั่งจองได้ที่ทางเพจรันกันดุวิ่งกันดุและรับเสื้อได้ที่สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตรงข้ามสนามกีฬาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หรือท่านใดไม่สะดวกสามารถสั่งจองได้ที่ที่ว่าการอำเภอทั้ง แปด อำเภอของจังหวัด
กับวิ่งกันดุสองนะครับก็ปีนี้เป็นปีที่สองนะครับที่เราจัดต่อเนื่องจากปีที่แล้วนะครับซึ่งโดยรูปแบบเนี่ยก็คือเป็นการที่ มีสนามวิ่งในแต่ละอำเภอทั้งแปดอำเภอแล้วก็สุดท้ายก็เป็นสนามรวมของจังหวัดก็เราก็วิ่งรวมกันทั้งหมดเก้าครั้งในแต่ละสนามเนี่ยทางอำเภอก็จะไปคัดเลือกเส้นทางนะครับหรือว่า สถานที่ที่เป็นจุดดีจุดเด่นของแต่ละอำเภอเนี่ยเพื่อเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ย นักนักวิ่งเนี่ยเข้าไปได้ไปพบไปสัมผัสนะครับซึ่งในปีที่แล้วเนี่ยเรามียอดรวมสะสมเก้าครั้งเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน คนหรือว่าเฉลี่ยแล้วครั้งละประมาณ สองพัน คนในปีนี้ก็เช่นกันครับโดยรูปแบบเราเราจัดเหมือนเดิมนะครับก็คือมีสนามใน ก็อำเภอเนี่ยแปดสนามนะครับแล้วก็สุดท้ายจังหวัดอีกหนึ่งสนามนะครับซึ่งจะเริ่มสนามแรกณที่นี่นะครับก็คือที่อำเภอปรานบุรีนะครับในวันพุธที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วก็เราก็จะวิ่งกันต่อเนื่องทุกพุธนะครับเก้าพุธต่อเนื่องนะครับก็ไปยังอำเภอต่างๆนะครับแล้วก็สุดท้ายปิดรวมที่จังหวัดนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะสอดรับกับเรื่องของ นโยบายของท่านผู้ว่านะครับในเรื่องของ จังหวัดรักสุขภาพสุขภาพดีวิถีคนประจวบนะครับที่จะชวนกันมาสร้างสุขภาพแล้วในปีนี้ที่แตกต่างไปจากเดิมนะครับว่าในเมื่อเราสร้างสุขภาพแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ทำลายสุขภาพนะครับก็โดยเราจับมือกันทางสสสแล้วก็เครือข่ายองค์กรงดเหล้านะครับก็จะเห็นว่าในวันสุดท้ายของ วิ่งกันทุกสนามที่เก้าเนี่ยจะตรงกับวันที่เก้ากรกฎาคมซึ่งในวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ยจะเป็นวันเข้าพรรษานะครับเพราะฉะนั้นในใน วันที่เก้าเนี่ยสนามสุดท้ายเนี่ยเราจะมีกิจกรรมเรื่องของการเชิญชวนงดเหล้าเข้าพรรษาในการไม่ทำลายสุขภาพพร้อมไปกับการสร้างสุขภาพก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวประจวบคีรีขันธ์นะครับท่านอยู่พื้นที่ไหนนะครับก็ไปที่นั้น